สวัสดีครับ วันนี้พามาดูปัญหาน้ำท่วมขังตั้งของซอยฉิมพีนะครับ9 9/5 นะครับ ตรงนี้จะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังเวลาฝนตกหนักๆนั่นก็คือฉิมพี 9/5 9/3 แล้วก็ 9/7 นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ซอยฉิมพี 9/5 เห็นไหมครับว่าด้านหลังเนี่ยจริงๆแล้วในเวลาฝนตกหนักๆเลยเนี่ยถ้าระบายไม่ทันนะครับ เราจะท่วมไปถึงท้ายซอยสุดนั่นเลยนะครับ ซอยเนี่ยเป็นซอยที่มีปัญหาว่าพอมันเป็นซอยตัน แล้วก็รอบด้วยที่ของเอกชนนะครับ ก็เลยทำให้น้ำที่ฝนที่ตกลงมาเนี่ยเข้าท่อในระบบท่อ แล้วก็ระบายออกไปไม่ทัน ตอนนี้น้ำที่ ล้นที่ท่วมอยู่ตอนนี้คือท่วมขังมาสักประมาณ 10 วันแล้วนะครับ มันก็เลยเกิดปัญหาเรื่องของตะไคร่น้ำนะครับ เรื่องของตะไคร่น้ำเนี่ยทำให้รถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ที่เข้าออกเนี่ยค่อนข้างจะอันตรายนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับเขียวๆนี่คือคราบสาหร่ายหมดเลยนะครับ แล้วก็บางส่วนเริ่มจะมี หญ้าที่เน่านะครับ เริ่มเหม็นละนะครับ ก็ แนวทางการแก้ไขตอนนี้นะครับ ทางเทศบาลก็มีการสูบน้ำออกที่อีกด้านหนึ่งนะครับ ลองดูด้านนี้นะฮะลองแพนกล้องไป ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นที่ว่างเปล่า ซึ่งก็พอฝนตกลงมาก็จะเป็นแหล่งรับน้ำ ในโซนนี้นะครับ แล้วก็จะระบายออกไปทางด้านหมู่บ้านโกลเด้นนีโอนะครับ แล้วก็เทศบาลก็ไปตั้งเครื่องสูบที่หมู่บ้านหน้าหมู่บ้านโกลเด้นนีโอเพื่อจะสูบน้ำที่ท่วมจากบริเวณในซอยนี้ แล้วก็หนองข้างๆเนี่ยออกไปนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เดินเครื่องสูบอยู่นะครับ เพราะว่าทราบปัญหามาว่าทางบ้านที่อยู่ในละแวกนี้เนี่ยก็แจ้งเข้ามาว่ามันขังอยู่หลายวันแล้วนะครับ ซึ่งเมื่อเช้าเนี่ยทางฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ โดยหัวหน้าฝ่ายนะครับ ก็ได้ช่วยประสานงานในการติดตั้งติดเครื่องสูบน้ำเพื่อจะสูบน้ำออกไปนะครับ ก็คาดว่า10 เซนที่ยุบลงไปเนี่ยจะต้องดูดน้ำออกไปประมาณสัก100คิวน้ำ ก็คิดว่าคงประมาณติดเครื่องประมาณสัก3 ชั่วโมง เพื่อจะลดน้ำตรงนี้ให้ได้สักประมาณ 20-30 เซนนะครับ ก็ต้องขอบคุณฝ่ายป้องกันนะครับ ลองแพนกล้องไปทางนั้นหน่อยฮะทีมงานโชว์หน้าเลยครับ นะฮะหัวหน้าฝ่ายนะครับ หัวหน้าฝ่ายก็มานะครับ พี่เข็มนะครับ พี่สันนะครับ น้องแพมนะครับ ก็วันนี้ทีมงานเราพี่เด่นเป็นคนถือกล้องนะฮะ ก็โอเค ก็คิดว่าประมาณจะติดเครื่องถึงประมาณเย็นนี้นะครับ น่าจะได้ยุบลงไปสักประมาณ 20-30 เซนนะครับ ก็คงจะช่วยบรรเทาตรงนี้จุดนี้ได้นะครับ ส่วนการแก้ไขอย่างเป็นระบบเลยเนี่ย ทางสำนักช่างได้ยินว่าไปขอ อนุญาตทางเจ้าของที่เขาในการที่จะผ่านน้ำออกไปแล้ว แต่คงต้องตั้งเป็นโครงการในการวางท่อต่อไปนะครับ ผมก็ ด้วยความขอบคุณนะครับ ฝ่ายป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยที่พามาดูนะฮะแล้วก็ขอบคุณสำนักช่างด้วยที่ ไปเจรจาเพื่อจะขอผ่านน้ำกับทางที่เอกชนประมาณนี้ครับสวัสดีครับ